สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou อีกเช่นเคยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นคอนเทนต์นี่คือขับรถยิงปืนทั้งเกมนะครับผมไหนๆก็เหนื่อยแม่งแล้วก็เหนื่อยไปเลยแล้วกันเอาละวันนี้พวกผมเนี่ยใส่เซต skill ได้ของมิชามากันทุกคนเลยนะผมหรือว่าเซตขับรถนั่นเองนะเพราะว่ากะจะมาอยู่แต่บนรถวันนี้เพราะมันยิงลงปืนบนรถได้ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็เลยบอก มันยิงปืนบนรถได้แล้วนะจ๊ะน้องๆพี่ๆทั้งหลายแต่ต้องขับบิ๊กฟุตแต่ว่าไม่ล็อกเป้าแต่ข้อเสียมัน ถ้ามันล็อกเป้าจะดีมากเลยแต่มันก็จะโกงมากเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวศัตรูอยู่ข้างล่างครับผม ข้างล่างโอ้ยทุเรียนอยู่นี่ โอเค เปลี่ยนไปเร่งเลือกก่อน
Double kill.
วันนี้ผมก็เลยจะเล่นแบบ sniper แล้วกันเพราะว่า sniper มันสามารถแบบจบ damage แล้วก็อุ้ยกระตุกมันรุนแรงในแบบ damage เม็ดเดียว อะไรเดี๋ยวตัวเนี้ยอะไรเขาแต่สายไฮไลท์เหรอหรือยังไงท่านผู้ชมโยกซ้ายโยกขวาสงสัยโลก <laughs> กะแบบยิงหัวผมเม็ดเดียวแล้วก็ไปยิงแบบทุเรียนต่อหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับ step step ตึงแต่ว่าอยากลองยิงคาเก้าแปดบนรถว่ะถ้ายิงคาเก้าแปดบนรถมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่านะครับ เอายังไงทุเรียนเรียกมาแล้วนะผม airdrop นะฮะ แล้วคาเก้าแปดไม่มีขายแล้วด้วยดิประเด็นน่ะโอ้ย มามามาวันนี้โชเฟอร์เป็นทางด้านของทุเรียนละกันนะครับมาขึ้นรถเลยนี่ทุกคนมันจะไม่ล็อกเป้านะมันจะไม่สามารถกดคลิกขวาซูมได้ด้วยหรือว่าแตะปุ่มซูมได้ปุ่ม scope ได้นะครับผมเออมันต้องยิงแบบสดๆเท่านั้นแต่ดูทุกคนดูมุมมองดิ มุมมองแบบยิงอย่างยากอ่ะมันน่าจะแบบถอยมุมมองมาสูงๆเหมือนขับรถหน่อยเนาะอันนี้เขาแบบทำเหมือนมุมมองแบบเหมือนตัวละครเราแบบยืนนิ่งๆอ่ะแต่แต่แบบจริงๆเราอยู่บนรถได้เลยประมาณนี้นะก็เออก็ก็ดีแบบนึงอ่ะดีอย่างนึง
ตรงนั้น
เดี๋ยวเรามาลองซื้อตาร่าสังหารกันเลยดีกว่าละกันท่านผู้ชมอ่ะซื้อเลยละกันนะครับเพราะไหนๆก็ไหนๆละ
ของอยู่นี่
ลองขับรถไปล่าคนคนอยู่ตรงนู้นนี่หว่าฮะของอะไรโอ้ย snipe ใหม่ snipe ใหม่ แจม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 
ขอบคุณนะ
snipe นี่ snipe แจมเลยตัวดีตัวดีแต่ข้อเสียคือแม่งยิงทะลุบอลไม่ได้นี่แหละนะครับถ้ายิงทะลุได้จะโกงเกิน
ไปตรงนั้น
สับใบโคตรไปเลยไปทางด้านของเมืองบิมาสกินะครับโอเคสวยอันนี้เป็นอ่าโชเฟอร์แบบกำลังหัดขับที่ผมสอบใบขับขี่ยังไม่ผ่านนะครับอันนี้ก็เลยแบบขโมยใบขับขี่มาก่อนวันนี้หวังว่าตำรวจ เอฟ เอฟ ก็จะไม่โบกแล้วกันนะวันนี้ ศัตรูชื่อว่าสารนังนะครับ
ไปตรงนั้น
ศัตรูชื่อสารนังกำลังนั่งอยู่ในบ้านหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าข้อเสียของการเล่นแบบนี้เนี่ยคือศัตรูอยู่ในบ้านเนี่ยมันต้องลงรถไปยัดอะดิทุกคน มันจะแบบยิงอยู่ที่โล่งๆก็ไม่ได้ไงเพราะว่าส่วนมากศัตรูก็แบบต้องวิ่งหาที่หลบเวลามีรถมาเนาะ เฮ้ยมีคนลงร่ม อืมชะลอเลยผ่อนผ่อนชะลอหน่อยชะลอเฮ้ย ยิงไม่โดนเลยว่ะ เฮ้ยชะลอ เม็ดเดียว เม็ดเดียว เม็ดเดียวไม่โดนเลยวะเฮ้ย โผล่มา เฮ้ยดาวดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง <laughs> เออทุกคนตัวนี้ดาวหนึ่งตัวเลยนะครับมันอยู่บนบ้านอ่ะอย่างนี้แหละทุกคนต้องได้ลงรถยัดอะไป สาวๆมาสาวๆ อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันเนียนกับไอ้บอลเลย สวยสวยสวย เฮ้ยมันโดดลงมาได้ มันแปลงร่างได้ระวัง เอามานุ่นโอเค
Triple kill.
โอ้โห มันผมนึกว่ามันออกมาไม่ได้จากตรงนั้นนั่นน่ะเอามาคนละตัวกัน มันมีคนอยู่ข้างในเหรอ ใครปาระเบิดอะไรให้บอกวะ ใครใครอ๋อนี่ไงทุกคนคน โอเคดาวดาวดาว อ่ะเดี๋ยวเราพันยาเราแล้วผมเพราะทุเรียนลุกมาอ่าก็จะได้เลือดเหมือนเราด้วยทุกคนนี่ปรึ๊ดเด้งแบบเลือดช่วยกันว่าเอา combo heal มาคน combo แบบเด้งเลือดบนรถแล้วก็ combo มิชาแล้วก็ combo โอริเวียนั่นเองไปขึ้นรถต่อขึ้นรถต่อดีกว่าอ้าวมีคนอีกเหรอ ไปทุเรียนลุยเลย มาลุยกันต่อ ไหนอยู่ไหนเฮ้ย นิ่งๆทุเรียนนิ่งๆโอเคดาว โอเค <laughs> เฮ้ยนุ่นโดนยิงจากตู้หรือเปล่าตู้ยิงมาตู้ยิงมา
Dominating.
หรือว่าตรงไหนยิงมาวะ มีรถอยู่ข้างบนมีรถข้างบนขับข้างบนข้างบนก่อน มอไซค์มา เอ้ยโดนโดนชนมาเลย เอ้ย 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 โดน เม็ดเดียวโอ้โหไม่โดนว่ะ น่าจะขับตามมันไม่ทันหรอกเราว่า เฮ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว มันเลี้ยว มันเลี้ยว อ้าวมันชนบ้านอย่างนี้ก็สวยดิครับเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อไอ้วอลกันต่อไม่ใช่ไอ้วอลเดี๋ยวไปซื้อตาล่ากันแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมโอ้ยังเกรียนมีใครลองเล่นแบบนี้บ้างหรือยังกันท่านผู้ชมใครลองเล่นก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าต้องทำยังไงมันถึงจะสามารถแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าไงดี มันจะได้ยิงง่ายๆเนี่ยเมื่อแต่ไหนไม่ก็ยิงยากนะครับ feel เหมือนเราตัวละครเราวิ่งเร็วด้วยตอนเนี้ย มาปะลุยต่อลุยต่อเอาละทุกคนตอนนี้เดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวจะมุ่งหน้ากันมาดูที่ตู้ก่อนนะผมเพราะว่าผมอยากลองคาเก้าแปดมากๆเลยว่าคาเก้าแปดอยู่บนรถบิ๊กฟุตมันจะสามารถล็อกเป้าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวชะลอชะลอดิ ตอนนี้มีคาไหมเดี๋ยวขอลงรถดูก่อนแล้วกันนะศัตรูก็อยู่ข้างล่างเลย มีสไนใหม่ว่ะในตู้แต่ไม่มีคาหรอไม่มีคาก็มีแต่สไนใหม่หรอ อย่าบอกนะเอาคาจากตู้ไปแล้วนะครับ ไปไปล่าตาล่าเลยดีกว่าพวกเราสไนใหม่ไม่มีเอ้ยมีแต่สไนใหม่ดิพูดผิด เอ้ยเอ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่เอ้ย เอ้ยไม่โดนเลย เอ้ยเหยียบเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย เอ้ย ดาวมาดาว เฮ้ยโดนลัดตั้งแต่เราเนี่ยโอเคได้คิวอยู่
Rampage.
กลับไปกลับไปโชเฟอร์กลับไปเออเหยียบไปให้หมดเหยียบเหยียบให้หมดเหยียบให้หมด เออ เออดาวดาวดาว ตามไม่โดนเลยเว้ยเอ้ย เฮ้ยรถพัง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  รถพังรถพังรถพัง
Killing spree.
เฮ้ยเราโดนเราโดน Barrett ยิงมาจากไหนก็ไม่รู้ระวังนะ โอเค
Wipeout.
เดี๋ยวเราเรียกรถคันต่อไปให้แป๊บนึงทุกคนผมเรียกรถคันต่อไปแป๊บนึง โอเคเรียกรถคันต่อไปละอู้ตัวตาล่ายังไม่ตายนะอยู่หลังเสาอะ เฮ้ยมันเล่นเหมือนเหมือนมันจะเล่นคาเก้าแปดเลยทุกคน เฮ้ยไม่ตายได้ไงอะ ดูดิอุ้ยยิงไป damage โคตรเยอะเลยเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว ไปไปไปเฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ ชนเลยชนเลยชนเลย เออ เดี๋ยวดักแม่งเลยละกันตัวนี้ซ้ายขวาไป โอ้โหถือเกิน
Killing spree.
ยิงไปอย่างเยอะแต่ไม่ยอมตายสักทีตัวนี้นะครับ damage bug เหรออยู่บนรถหรือยังไงเนี่ยท่านผู้ชม ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเอ้ยเดี๋ยวลองเอาปืนระเบิดยิงด้วยดีกว่า ไม่ลองยิงแล้วมั้งขาเก้าแปดเดี๋ยวผมว่าท่านผู้ชม อย่าบอกนะว่า <coughs> ปืนระเบิดที่สามารถยิงบนรถได้แต่ถ้าสมมติว่าปืนฮิวยิงบนรถได้คือยิ่งเกลียดมั้งเนี่ยท่านผู้ชมผมคิดว่านะครับ ตอนนี้เข้าวงก่อนละกันนะวงกำลังเริ่มแรงแล้วนะครับ เข้าวงก่อนเดี๋ยวแวะซื้อนี่ได้ไหมขวามือซื้อ เอ ดับเบิลยู หน่อยไปซื้อ เอ ดับเบิลยู ดีกว่า เอ ดับเบิลยู มันแรงเม็ดเดียวได้แบบหงายกึ่งเลย มาตอนนี้ก็ได้มาคนละแบบสองคิวสิบคิวแต่ว่าทุเรียนยังไม่ได้คิวนะเพราะว่าทุเรียนเป็นคนขับนะครับทุเรียน assist อย่างเดียวนะท่านผู้ชมหรือว่าช่วยเหลือนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวซื้อ เอ ดับเบิลยู ก่อน อ่าอ่ะซื้อ เอ ดับเบิลยู เลยแล้วก็ซื้อโดรนด้วยครับเอาไว้ปล่อยโดรนเวลาศัตรูอยู่ใกล้ๆนะครับ ไปไปไป let's go let's go ลุยกันต่อเลย ข้างหน้าเหมือนจะมีคนโหลด airdrop ปะเฮ้ยมันไม่โหลดมันไม่โหลด พยายามเลี้ยวซ้ายขึ้นวงเลยก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เราอ่าค่อนข้างที่ทำเลไม่ค่อยสวยเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูข้างบนก็ได้ก็ได้เออจุ้ยเดี๋ยวเราไปดูข้างบนก่อนก็ได้เออพูดอะไรของกูวะเนี่ย หวังว่าจะมีคาเก้าแปดนะครับอยู่ในตู้ข้างหน้าทุกคนเพราะมันมีคนเปิดเอาไว้แล้วนะแวะตู้ตู้ให้หน่อยเร็วโชเฟอร์โอเคมีตู้กำลังร่วงมาใหม่นะครับ มันซูมดูไม่ได้เนี่ยทุกคนข้อเสียมันอะไหนชะลอชะลอหน่อยทุเรียน ขับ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  มีปะวะ เฮ้ยบนโรงพยาบาลมีคนแป๊บนึงนะ โอ้ไม่มีว่ะมันเหมือนมันจะเป็นคันสไนใหม่หมดเลยนะครับเว้ย ยิงก่อนละกัน โอเค
Killing spree.
คนละหนึ่งคิว ชิวชิวไป ตัวนี้มีโคโน่นะในศพอ่ะ มา เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า เหมือนศัตรูมันจะเพิ่งบวกกันเสร็จนะ เดี๋ยวเราจะไม่ลงจากรถแล้วตอนนี้เราน่าจะเหลือรถหนึ่งคันนะครับผมอยู่กับนุ่นนะครับคิดว่านะ นุ่นยังไม่เรียก เฮ้ยเฮ้ยข้ามรั้วไม่ได้เรียบร้อยเรียบร้อยทำไมนุ่นยิงแม่นจังวะ ขนาดเป้าไม่ล็อกก็เลยทุกคนซ้ำให้ก่อนละกันซ้ำให้ก่อนละกัน ยิงอย่างแม่นเลยอ่ะเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยโดนไปร้อยหกสิบห้า ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยซ้ายมือขับรถเข้าไปชาร์จขับรถเข้าไปชาร์จขับรถเข้าไปชาร์จดาวดาว ข้างหน้าข้างหน้ารถลงรถลงรถ เฮ้ยศัตรูอยู่นี่ศัตรูอยู่นี่ เฮ้ยดาวดาวนุ่นนุ่นเรียกรถมาใหม่นุ่นเรียกรถมาใหม่ นุ่นเรียกเลยนุ่นเรียกเลย ไหนเรียกยัง นุ่นต้องเป็นคนเรียกครับผมในรอบนี้นะเพราะว่าตอนนี้เรียกไปแล้วสองคันนะท่านผู้ชม ไหนว่าขออยู่นี่อ๋อนี่โอ้ยรถทับเอาดีไม่ตายโชเฟอร์โชเฟอร์ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน <laughs> เดี๋ยวเราขับไปอ่าอยู่อยู่ข้างนอกเมืองรอดีกว่าเพราะว่าถ้าเราขับเข้าไปในเมืองเนี่ยมันจะยิงยากนะเนี่ยเดี๋ยวมันก็วิ่งเข้าวงมาคิดว่าเอ้ยไม่ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวรถเราพังเดี๋ยวเราไปรอแถวถนนนี่ดีกว่าข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยเออ อันนี้ไหนก็มาแล้วแม่งเลยละยิงแม่งเลยละกัน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเอ้ยโดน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  สวยตายวงตายวงเข้าวงเลยไปเข้าวงเลย ตอนนี้เปอร์เซ็นต์รถเราเหลืออ๋อแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกมันดูได้นี่หว่านี่ไงขวามือนะดูเปอร์เซ็นต์รถแตกได้ เอ้ยแจมอยู่แล้วทำยังไงจะซ่อมรถได้ทุกคนเป็นมิชามันน่าจะแบบขับรถไปซ่อมรถไปได้เนาะอยากให้มีแบบนั้นบ้างจังไม่ต้องไม่ต้องลงจากรถแล้ววันนี้ <laughs> คือเกมนี้ทั้งเกมเนี่ยก็จะได้ยินจะเสียงรถนะท่านผู้ชมใครที่รำคาญก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเค เฮ้ยศัตรูปีนขึ้นอ๋อมันปีนขึ้นไปบนเขา มันไปบนเขาแล้วมันไปบนเขาแล้ว มันวางประตูวาร์ปขึ้นไปบนภูเขาเฉยเลยนะครับ ผมว่าโชเฟอร์นี่แบบว่าขโมยบัตรขับขี่มาจริงๆว่ะ ชนทุกอย่างนะครับผมขับรถนี่เป็นหนอนเลย <laughs> ขับเลื้อยเป็นงูเลยอ่ะเฮ้ยมองไม่เห็น รถบัง เฮ้ยโดนโดนสวย แป๊บนึงทุกคนพันยาก่อนพันยาก่อนค่อนข้างอันตรายตอนนี้นัวละจังหวะนัวละ
ไปตรงนั้น
แอมลุกนะโอ มันไปแล้ว มันอยู่ตรงนี้
โอ้ยลงจากรถปุ๊บตายเลยโอ้เรียบร้อย <laughs> คือจังหวะเมื่อกี้รถมันบังแล้วก็เลยยิงสไนไม่โดนเลยนะท่านผู้ชมโอ้เสียดายใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้ก็ลองแบบฝากกันแล้วกดแชร์ลองเอาไปเล่นดูกันได้นะครับกับเพื่อนสนุกสนุกนะท่านผู้ชม